คุยตามข่าวนี้นะคะ เราต่อกันเรื่องของประธานสภาที่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องร้อนแล้วนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทยกับทางพรรคก้าวไกลนะคะ ถ้าพูดในมุมของพรรคเพื่อไทยก่อนนะคุณผู้ชมนะเขาก็ถกเถียงกันมากเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้เปิดให้ทางสสเนี่ยได้แสดงความเห็นกัน และแน่นอนนะคะว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยยกมือให้เห็นกันเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย ใครเห็นยังไงใครคิดว่าควรจะเป็นแบบไหนประธานสภาควรจะเป็นของใคร ปรากฏว่าสสเกือบ 100% ของทางเพื่อไทยนะคะมองว่าประธานสภาน่าจะอยู่กับทางเพื่อไทย ไม่น่าที่จะให้ไปกับทางก้าวไกล ถึงขั้นที่ว่ามีการพูดกันเลยนะคุณผู้ชมนะว่าถ้าสมมุติว่า มีการเสนอชื่อขึ้นมาทั้งจากเพื่อไทยและจากก้าวไกล เดี๋ยวทางสสของเพื่อไทยจะใช้สิทธิ์งดออกเสียงโอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชม ถามกันต่อคุณผู้ชมว่าแล้วหลังจากนี้กระบวนการทางการเมืองจะเป็นยังไงต่อไป จะกระเทือนไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นะคะวันนี้เราคุยกับทางนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะคะจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวจากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เห็นท่าทีของคุณอดิศรเพียงเกตนะคะกับทางสสส่วนใหญ่ของทางเพื่อไทยแล้ว ดูแล้วน่าจะเป็นกังวลสำหรับก้าวไกลมากไหมคะสำหรับตำแหน่งประธานสภา
ผมคิดว่านะครับถามว่า ก้าวไกลกังวลใจไหมกังวลนะครับเพราะว่ามันทำให้การเมืองนะครับที่ถูกวางเป็นหลักการนะครับถูกวางเป็นหลักการและการวางเป็นหลักการโดยแกนนำของพรรคก้าวไกลเองถูกทำลายเป็นมาจากแกนนำของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
ถูกทำลายโดยคนของเพื่อไทยเองนะครับนี่คือเรื่องใหญ่มากนะฮะเพราะแกนนำก่อนหน้านี้ได้วางหลักการเอาไว้ชัดว่า
อืม ค่ะ
พรรคที่มีเสียงข้างมากต้องได้ทั้ง นายกและตำแหน่งประธานสภา แล้วหลักการนี้ก็ถูกนะครับนำมาสู่นะครับ ในวงสังคมประชาชนทั้งประเทศก็เชื่ออย่างนั้นไปแล้วว่าเพื่อไทยจะยกตำแหน่งนี้ให้กับก้าวไกลเพราะก้าวไกลมีคะแนนสูงกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆหลักการนี้มาถูกทำลายนะครับจากคนในพรรคเพื่อไทยซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นปัญหาละโดยเฉพาะปัญหาในเพื่อไทยครับแล้วก็จะส่งผลกระทบแน่ต่อแนวโน้มในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับในอนาคตครับ
อืม ค่ะ ค่ะดูเหมือนคุณอดิศรเนี่ยจะบอกนะคะว่าเขา ไม่ได้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อะไรคือในมุมของคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยกับทางสสทางเพื่อไทยบอกเขาก็ประชุมกันแบบนี้เสมอแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นแบบนี้เสมอถ้าสมมุติว่า จะยืนยันยกตำแหน่งประธานสภาให้กับทางก้าวไกลก็ต้องมีเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมจึงควรยกให้กับทางก้าวไกลอาจารย์มองว่าการเปิดประตูแบบนี้เนี่ยมันยังมีโอกาสไหมคะที่ความขัดแย้งหรือความเห็นต่างในพรรคเพื่อไทยจะ จบลงได้อย่างดี
คือผมคิดว่าในท้ายที่สุดตอนนี้ในท้ายที่สุดในความขัดแย้งของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาต้องการฉันทานุมัติที่ชัดเจน
อืม
นะครับถ้านะครับคนในพรรคเพื่อไทยนะครับเสียงข้างมากเขาก็ไปตกลงกันนะถ้าเสียงข้างมากเห็นว่าตำแหน่งประธานสภานะครับสมควรเป็นของพรรคเพื่อไทย แกนนำของพรรคที่ออกมาสื่อสารสาธารณะก่อนหน้านี้ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อสร้างหลักการและบรรทัดฐานใหม่เพราะตอนนี้สังคมรับรู้ว่ามันมีสองบรรทัดฐานที่เกิดขึ้นจากพรรคเพื่อไทยที่สื่อสารออกมา
อืม
หนึ่งนะครับเสียงข้างมากต้องได้ทั้งสองตำแหน่ง
ค่ะ
สองนะครับถ้าจะให้นะครับพรรคก้าวไกลต้องมีเหตุผลมากกว่านี้อันนี้ครับมันก็เลยทำให้ความจริงของพรรคเพื่อไทยณเวลานี้กลายเป็นความจริงสองชุด นะครับเพื่อไทยต้องไปเคลียร์อันนี้ก่อนแล้วก็นำมาสู่หลักการในวงการเมืองอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ สิ่งที่ทางสสที่เขาไม่อยากจะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับทางก้าวไกลเนี่ยบอกต้องเป็นของเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อเสียงของฝั่งเพื่อไทยกับก้าวไกลห่างกันแค่10เสียงตรงนี้ถ้ามองในมุมของนักวิชาการมันมีน้ำหนักมากพอไหมคะที่จะเอาไปค้านและทำให้สังคมเข้าใจได้ว่าเสียงมันต่างกันไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะแบ่งกันแบบเท่าๆกัน 100%
คือมันสองประเด็นคือประเด็นแรกนะโดยการเลือกตั้งประธานสภามันเป็นเอกสิทธิ์ของสส500
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเลือกของ500คนโดยหลักการแล้วนะฮะโดยหลักการจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะครับว่าพรรคไหนจะมีเสียงข้างมากหรือไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในวิถีการปฏิบัติของการเมืองเราเนี่ยนะเรามาสร้างวิถีการปฏิบัติว่า พรรคที่มีเสียงข้างมาก ก็จะได้ตำแหน่ง นะครับ2ตำแหน่งแต่ที่ผ่านมาเสียงข้างมากเป็นการเสียงข้างมากที่ชนะขาดอยู่แล้วก็คือได้โดยคุณสมบัติของคณิตศาสตร์การเมืองที่เขาชนะขาด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเที่ยวนี้กับเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาชนะกันไม่ขาดซึ่งมันก็มีสิทธิ์นะฮะมีสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะเรียกร้องสิ่งนี้ นะครับเรียกร้องสิ่งนี้แต่การเลือกอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ได้เลือกอยู่ที่ว่านะครับพรรคไหนอันไหนแต่มันเป็นผลพวงมาจากนะครับเป็นผลพวงมาจากนะเรามาสร้างเงื่อนไขกันเองสุดท้ายก็ต้องไปให้สมาชิกทั้ง500ครับเป็นคนเลือกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้จบแค่เพื่อไทยกับทางก้าวไกลนะเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าก็จะมีบางพรรคที่อยู่ในบรรดา8พรรคร่วมเนี่ยบอกเฮ้ยฉันก็มาเป็นที่3นะถ้าเทียบ8พรรคแล้วเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์ได้1ในตำแหน่งรองประธานสภาด้วยไม่ใช่หรืออาจารย์มองยังไง
ครับ ครับการนี้ครับที่บอกว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของสสทั้ง500 เรามาจัดระบบตามคณิตศาสตร์การเมืองของเราเองพอจัดระบบคณิตศาสตร์และทำมาเป็นวิถีปฏิบัตินะครับทุกพรรคจึงมีสิทธิ์พรรคอันดับหนึ่งก็มีสิทธิ์อ้างพรรคอันดับสองก็มีสิทธิ์อ้างพรรคอันดับสามก็มีสิทธิ์อ้างถ้าจะใช้นะครับไอ้วิถีปฏิบัติแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของนะครับการตัดสินของนะครับสมาชิกทั้ง500ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคือตอนนี้เนี่ย เหมือนกับถ้าเรากลับไปที่ฝั่งเพื่อไทยเขาบอกเดี๋ยวเขาขอรอมติพรรคก่อนมติพรรคออกมาว่ายังไงก็เดี๋ยวว่ากันตามไปลักษณะแบบนั้นดิฉันถามถึงในแง่ทางปฏิบัติเนี่ยในเมื่อเป็นการลงคะแนนแบบลับเนี่ยไม่มีใครทราบว่า
ครับ
เราลงคะแนนให้ใครอย่างนี้
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมติพรรคมันจะเชื่อถือได้ขนาดไหนฮะมันจะมีคนแหวกขนบธรรมเนียมของมติพรรคออกไปไหมฮะวันที่เลือกตั้งจริงวันที่เลือกจริง
มีโอกาสถ้าเกิดว่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้ามีมติพรรคชัดนะครับไปในทางใดทางหนึ่งถ้ามีมติฟรีโหวตจบนะถ้าเป็นเรื่องของฟรีโหวตจบ
อืมอืม
ก็คือถ้าพรรคยืนยันว่าตัวเองต้องการที่จะได้ ตำแหน่งประธานสภาด้วยก็ให้นะครับสมาชิก500นะครับฟรีโหวตกันแต่ถ้ามติยังยืนยันว่าจะต้องเคารพหลักการที่เคยสื่อสารกับสังคมก่อนหน้านี้แล้วไม่ทำตามนั้นอันนี้ครับจะเป็นปัญหาแน่ถึงแม้ว่าฟรีโหวตนะครับแต่ฟรีโหวตแต่จะรู้ว่านะครับธรรมชาติการเมืองคนก็จะรู้ว่านะครับคะแนนมาจากไหน
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตปัญหาตามมาระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะถ้าถึงวันนั้นจริงจะเป็นสสคนไหนก็แล้วแต่มติพรรคออกมาบอกแล้วว่า เราจะโหวตให้ทางก้าวไกลนะ ถ้ามีสมาชิกท่านไหนที่เสนอชื่อคนของทางฝั่งเพื่อไทยก็เป็นอันรู้กันว่าคุณต้องถอนตัว
ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทางเดียวกันนะอันนี้คือตามมติพรรคถูกไหมฮะอันนี้คือตามธรรมเนียม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าวันนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมาดิฉันยกตัวอย่างกรณีแรกก่อนอาจารย์ คนที่ได้รับการเสนอชื่อเกิดไม่ได้อยู่ในห้องประชุมแล้ว
อืม
ไม่ได้ถอนตัวขึ้นมาปล่อยให้ทุกอย่างมันเคลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
ต้องเอาชื่อนี้ไปบรรจุอยู่ในคนที่รับโหวตด้วยอาจารย์คิดว่ามันจะออกมาในรูปไหน
ครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องโหวตแข่งกัน เพราะว่าถ้าเจ้าตัวนะครับเจตนาอยู่หรือไม่อยู่ก็ต้องโหวตแข่งกัน
อืม ค่ะ
นะครับโหวตแข่งกันนะครับว่านะครับใครจะชนะ นะครับแต่แน่นอนนะถ้าออกมารูปนั้นสัมพันธภาพนะครับของ8พรรคแกนนำเนี่ยมีปัญหา ซึ่งมันนะครับจะส่งผลทันทีนะครับต่อแนวโน้มทิศทางการได้มาของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่านะครับมันก็มีความคิดแบบนี้อยู่แต่ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะนะครับให้มุมมองก็คือถ้าเราดูการเมืองณตอนนี้นะ เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าการเมืองนักการเมืองที่ชาญฉลาดคือนักการเมืองที่มีเต็มไปด้วยนะครับเหลี่ยมคูทางการเมือง
อืม
เอาชนะด้วยชั้นเชิงและดูถูกดูแคลนประชาชนนะครับเพราะว่าถือว่าเราได้มอบฉันทานุมัติไปแล้ว
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้ต้องประเมินดีๆนะฮะพรรคการเมืองใดก็ตามแต่นะครับที่ใช้วิธีคิดนะครับชั้นเชิงแบบเดิมเพื่อหวังที่จะได้มีอำนาจนะประชาชนนะครับ ติดตามอยู่นะฮะ
อืม
แล้วการติดตามประชาชนในระยะหลังมันมีผลทันทีนะครับ มันต้องประเมินไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะครับว่าใช้วิธีการอย่างนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่สนใจหลักการโดยไม่สนใจความคาดหวังของสังคมเนี่ยผมคิดมันจะมีนะต้นทุนรายจ่ายที่สูงมากถ้าพรรคการเมืองนะไม่ทำตามหลักการนะครับและก็ไม่เคารพเจตนารมณ์ของประชาชน
ค่ะ อืม
ที่พวกคุณ สัญญากันไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะร่วมหัวจมท้ายกันนะครับ
ค่ะค่ะคือตอนนี้เราอ่านโมเดลไม่ออกเนาะอย่างน้อยที่สุดก็คือเราต้องรอให้ทางเพื่อไทยเขาเคาะออกมาได้ก่อนว่ามีมติยังไงนะคะถ้าเป็น มติฟรีโหวตนะอาจารย์
ครับ
แล้ว คุณอดิศรเพียงเกตรวมถึงสมาชิกอื่นๆคนอื่นๆเนี่ยนะคะที่เขาไม่อยากให้ประธานสภากับก้าวไกลเนี่ยเขาตัดสินใจงดออกเสียงถ้าเกิดงดออกเสียงกัน เกือบทั้งหมดของสมาชิกของทางเพื่อไทยจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือถ้างดออกเสียงทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องนะก็ไปดูว่าถ้างดออกเสียงต้องนะครับถ้าเสียงข้างมากนั้นยังก็ถ้านะครับไม่ได้เกินกึ่งหนึ่งมันก็ยังไม่ได้ประธานสภา
อืมอืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะแต่ว่ามันจะเห็นความ ระหองระแหงกันระหว่างพรรคร่วมแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของนะครับปัญหาวิกฤตนะครับตามมาทั้งหลายหลายอย่าง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่าเพื่อไทยถ้านะครับทำงานการเมืองณปัจจุบันเนี่ยถ้าสังเกตดูนะความตรงไปตรงมาความชัดเจนนะครับกับประชาชนนะครับผมว่าคือสิ่งสำคัญถ้าทำการเมืองแบบเดิมนะ
อืม
มันไม่คุ้มอะไม่คุ้มแน่นอนในสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าถ้านะครับมีการใช้เหลี่ยมคูกันทางการเมืองเพื่อเอาชนะ
ค่ะ
ประชาชนก็จะเห็นใจพรรคก้าวไกลมากขึ้นและก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านผมคิดว่าประชาชนก็หนุนเสริมก็ติดตามตรวจสอบรัฐบาลหน้าก็อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นานพับเลือกตั้งนะฮะ
อืม
เพื่อไทยจะไม่มีพื้นที่อยู่ในทางการเมืองระยะยาวเลยนะฮะนี่ผมคิดว่านักการเมืองพรรคการเมืองต้องประเมินอันนี้ด้วยนะครับในการทำงานการเมืองต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ด้วยความเคารพนะคะคือด้วยความที่เพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองใหญ่แล้วก็มีโครงสร้างที่เป็นองค์กรทางการเมืองชัดเจนนะคะเรื่องของการฝืนมติพรรคโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกประธานสภาเขาก็ให้เป็นเอกสิทธิ์ของสสอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ว่าคุณจะเลือกใครก็ได้แล้วแต่การฝืนมติ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พรรคเนี่ยถ้ามันมีเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะ มีโทษหรือมีอะไรให้กับนักการเมืองที่ฝืนมติพรรคไหมคะ
อันนี้ไม่มีคืออันนี้ไม่มี
อืม ค่ะ
ไม่มีนะฮะแล้วก็การลงมติการเลือกนะครับประธานสภาเนี่ย เป็นการเลือกลับด้วยไม่รู้ด้วย
อืม
ไม่รู้แต่ประชาชนจะรู้ว่าน่าจะมาจากพรรคไหนนะฮะแต่ถ้านายกนายขอเนี่ยไม่มีทางรู้
ค่ะ อืมค่ะค่ะตอนนี้อาจารย์อ่านเกมต่อไปในอนาคตอันใกล้หน่อยนะความสัมพันธ์สัมพันธภาพระหว่างพรรคร่วมด้วยกันเอาก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเห็นรอยปริรอยแยกไหมฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
สถานการณ์ตอนนี้แน่นอนนะถึงแม้ว่านะครับมันยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ความหวาดระแวงก็มันต้องมีเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่ากระแสที่มันออกมานั้นนะครับเมื่อก่อนมันเป็นแค่กระแสแต่คราวนี้มันเริ่มเห็นนะครับคีย์แมนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณอดิศรถึงแม้ว่าท่านจะร้างราจากการเมืองไปนานก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์
ค่ะ อืม
การส่งสัญญาณของท่านนั้นมันเป็นการส่งสัญญาณผ่านสสภาคอีสาน หรือกรณีนะครับแกนนำอย่างคุณเฉลิมถึงแม้ว่าจะเป็นนะครับสสนะครับที่อาวุโสแต่ก็มีประสบการณ์มีพรรษาทางการเมืองคนเหล่านี้ส่งสัญญาณแบบนี้ผมเชื่อว่านะครับมันมีผลแน่มันมีผลต่อความนะครับความ
ค่ะ อืม
ตะขิดตะขวงใจในฝั่งก้าวไกลแน่นอนครับ
ค่ะค่ะแต่ตอนนี้สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เพื่อไทยต้องประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไว้เลยอาจารย์ในมุมของนักวิชาการมองว่าสำคัญที่สุดเพื่อไทยต้องประเมินสถานการณ์ที่ตรงไหน
คือถ้าเพื่อไทยนะผมยังยืนยันว่าผมเห็นด้วยกับหลักการที่คุณภูมิธรรมคุณหมอชลน่านวางหลักการเอาไว้นะครับว่านะครับถ้ามาถึงตอนนี้ก็ให้นะครับพรรคก้าวไกลไปก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่นะครับให้พรรคก้าวไกลไปก็ได้แต่ในกระบวนการในการได้มาซึ่งนายก ถ้าเพื่อก้าวไกลไม่สามารถผลักดันคุณพิธาได้
อืม
นะก็เป็นความชอบธรรมของเพื่อไทยที่จะมีโอกาส
ค่ะ
จัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
โดยมีประธานสภาของก้าวไกล นะครับที่จะต้องช่วยสนับสนุนเต็มที่ถ้าอย่างนี้ครับผมคิดว่าสังคมจะเข้าใจ
อืม
สังคมจะเข้าใจว่าที่คุณพิธาไปไม่ได้นั้นไม่ใช่มาจากเหลี่ยมปูทางการเมืองนะแต่ใช้ความตรงไปตรงมาแล้วแต่ไปไม่ถึงสุดไปไม่ถึงนะครับฝั่งฝันเองเพราะฉะนั้นนะฮะพรรคเพื่อไทยก็จะมีความชอบธรรมทั้งหมดมวลชนก็จะเข้าใจเงื่อนไขทางการเมืองแบบนี้และผมคิดว่าถ้าทำการเมืองแบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับสังคมจะสร้างนะครับแบบแผนทางการเมืองใหม่ทันทีเลยแต่ถ้าเป็นการเมืองที่ใช้ความเจ้าเล่ห์ใช้อ้างนะครับ
ค่ะ อืม
อ้างเรื่องนะครับความต้องการของนะครับคนในพรรคบางกลุ่มบางพวกอันนี้จะเป็นปัญหากับสังคมด้วยนะครับตรงไปตรงมาดีที่สุดครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บเดียวนะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาต่อกันนะคะมีอีกหลายประเด็นที่โยงไปถึงเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะลองจับตากันดูคุณผู้ชมคะว่าตำแหน่งประธานสภากับการเลือกนายกเนี่ยมันสัมพันธ์กันขนาดไหนช่วงหน้าเราคุยกันค่ะอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะคะจากรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะอาจารย์คะถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยนะคะมีปัญหาเรื่องของการเลือกประธานสภาแล้วเพื่อไทยอาจจะไม่ได้ประธานสภาอาจเป็นตำแหน่งของก้าวไกลไปมันจะเกิดปัญหาระหว่างกันจนนำไปสู่การโหวตเลือกนายกไหมคะสุดท้ายแล้วคุณพิธาจะได้เป็นนายกอยู่หรือเปล่าตรงนี้อาจารย์มองยังไง
ครับ มันค้าง ยังผมขอทวนคำถามที่นะพอดีเน็ตผมน่าจะมันค้างเมื่อกี้นะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะตอนนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหามันจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาเรื่องของประธานสภาแล้วยังไม่ลงตัวกันนะคะถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาจริงๆแล้ว
ครับ
ทางฝั่งของก้าวไกลได้ประธานสภาไปมันจะเกิดปัญหา
ครับ
กับความสัมพันธ์ในแง่ของการโหวตเลือกนายกที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกในอนาคตไหมคะ
คือผมว่าสำหรับผมนะผมเห็นถ้าอย่างทิศทางการทำงานของ8พรรคนะครับแล้วก็วิธีการทำงานของก้าวไกลเนี่ยที่ผมคิดว่าเขามีความตรงไปตรงมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าก้าวไกลได้ประธานสภาผมคิดว่าไม่มีผลนะไม่มีผลแน่นอนก็คือสัจจะที่ให้กันแบบนี้มันจะเป็นหลักประกันว่าถ้าก้าวไกลนะครับสนับสนุนคุณพิธาไปแล้วคุณพิธานะครับไม่ได้นายกนะครับถ้าตกลงกันได้มันมีกติกามีหลักการมันอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาส ของเพื่อไทยทันทีกัน นะครับก็คือเกมนี้เป็นเกมที่ผมคิดว่านะครับเพื่อไทยไม่ต้องกังวลใจเพื่อไทยไม่ต้องนะฮะหวาดระแวงก้าวไกลผมเชื่อว่าก้าวไกลเขาเป็นผู้ใหญ่พอที่จะรักษาสัจจะรักษาวิถีทางการเมืองที่นะครับสร้างความตรงไปตรงมากับประชาชน
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้นี่คือนะครับถ้ามองแบบนี้ไปได้อยู่แล้ว
อืมค่ะแต่ตอนนี้มันมีอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะมีอีกตัวละครหนึ่งก็คือลุงป้อมแห่งพลังประชารัฐที่คนโอ้ยเมาส์กันน่าดูเลยว่าสงสัยสุดท้ายเนี่ยลุงป้อมเนี่ยจะกลับมาเป็นนายกหรือเปล่าและประธานสภาเป็นของเพื่อไทยไอ้โมเดลที่เขาพูดกันซึ่งเพื่อไทยเองก็บอกแล้วว่านี่คือสิ่งที่ทำให้
ครับ อืม ครับ
เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยแตกกันนะคะคือประสงค์ร้ายซะมากกว่าอาจารย์มองว่าโมเดลนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ ครับ สำหรับผมนะถ้าเพื่อไทยนะคิดว่ายากมากนะถามว่ามีโอกาสไหมมีนะครับแต่มีเพื่อไทยมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก
ค่ะ
นะครับเที่ยวนี้อย่าลืมนะเพื่อไทยเป็นพรรคที่แพ้การเลือกตั้งอย่างยับเยินนะเมื่อเปรียบเทียบกับทุกพรรค
อืม ค่ะ
แล้วถ้านะครับข้ามฟากข้ามฝั่งนะครับไปจับมือกับพลเอกประวิตรอีกแล้วหนุนพลเอกประวิตรเป็นนายกนั่นคือจุดจบทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าหลายคนจะประเมินว่า ก้าวไกลก็อาจจะได้มาจากกระแสนักการเมืองหลายคนเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่มีฐานคะแนนเสียงมีเครือข่ายจัดตั้งในจังหวัดเดี๋ยวก็กลับมาได้ คิดในมุมนี้ได้แต่ถ้าดูการเติบโตประชาชนในเวลาเนี้ยเป็นการคิดที่ผมคิดว่าต้องประเมินดีๆทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ครับสำหรับผมมองว่านะครับมีส่วนเสียนะครับมากกว่าส่วนได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเพื่อไทยจะไม่เลือกทางนี้แน่นอน
คือจะฟันธงอย่างนั้นก็ไม่ได้แต่คิดว่าถ้าเลือกทางนั้นนะมี
ค่ะ
ราคาที่ต้องจ่ายมีต้นทุนที่ต้องเสียและอาจจะเป็นจุดจบของพรรคเพื่อไทยในทางการเมืองเลยก็ได้ครับ
การแสดงออกด้วยท่าทีของคุณหมอชลน่านเมื่อวานนี้น่าสนใจมากนะอาจารย์คุณหมอชลน่านบอกเลยว่า
อืม
ถ้ามีการเสนอชื่อคุณหมอชลน่านเข้าไปในมุมของประธานสภา
อืม
แล้วคุณหมอชลน่านบอกคุณหมอไม่เอาด้วยคุณหมอจะถอนตัวขึ้นมาเลยไอ้จุดยืนนี้มันแสดงให้เห็นนัยยะทางการเมืองกับภาพของเพื่อไทยที่ดีขึ้นขนาดไหนอาจารย์
อืมครับ คือ อืม ครับ ใช่คือผมตีความได้ว่าคุณหมอชลน่านนะครับคุณภูมิธรรมผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองณเวลานี้
อืม
นะครับว่าพรรคนะครับต้องยอมรับหลักการนะครับพรรคต้องแสดงสปิริตแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับถ้าทำอย่างนี้นะครับประชาชนจะยอมรับพรรคจึงยังมีโอกาส นะครับโดยไม่ฝืนกระแสประชาชนไม่ฝืนกระแสคือตอนนี้ประชาชนเนี่ยนะครับกำกับนักการเมืองแล้วว่านักการเมืองต้องเป็นไปอย่างนี้ผมให้คุณหมอชลน่านนะครับเขาเข้าใจดีนะครับแล้วก็มันทำให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยมันมีอยู่สองอย่างน้อยก็สองความคิดหลักๆในพรรคในเวลานี้หนึ่งเชื่อว่านะครับพรรคต้องรีโนเวท
ค่ะ
พรรคต้องทำการเมืองแบบใหม่จริงๆที่ฟังเสียงประชาชนยืนยันในหลักการนะครับเพื่อนำพาพรรคกับนักการเมืองกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งยังคิดแบบเดิมว่าต้องจะใช้โอกาสใช้จังหวะในการที่จะแย่งชิงอำนาจมานะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเห็นนะเห็นสถานการณ์บางอย่างในพรรคเพื่อไทยอยู่นะ
อืม อืมค่ะถ้าเทียบกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยตอนนี้อาจารย์คิดว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่กดดันมากกว่ากัน
คือตอนนี้นะครับผมคิดว่าพอๆกันนะครับเพราะว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงมันกระทบหมดนะฮะหนึ่งก้าวไกลก็จะมีผลทันทีต่อนะครับสถานการณ์ของ8พรรคแกนนำอาจจะต้องนะครับถึงจุดจบซึ่งมันหมายถึงโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับและสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกด้วย2 นะครับพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมีนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมอย่างหนักนะครับและแน่นอนนะอาจจะส่งผลกระทบต่อนะครับแกนนำสำคัญสำคัญทั้งหมดในพรรคที่จะต้องออกมาชี้แจงกับสังคมสังคมก็จะลดทอนความเชื่อมั่นนะครับลดทอนความน่าเชื่อถือนะครับก็จะทัวร์ลงกันอีกหลายวันนะครับ
ค่ะ อืม อืมอืมคือก้าวไกลอาจจะกดดันในแง่ของช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านแบบนี้แต่ถ้าทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว ภาพไม่ว่าจะเป็นออกมามุมไหนก็จะเป็นบวกกับทางก้าวไกลถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก้าวไกลจะได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเขามาเป็นฝ่ายค้านในท้ายที่สุดก็จะได้รับแรงสนับสนุนแล้วก็ถ้าเราดูนะท่าทีตอนนี้การวาง
อืมอืม อืม
position หลายๆอย่างของแกนนำเนี่ยเขาวาง position ได้นะว่าเช่นตอนนี้ถ้าเรื่องการคอร์รัปชันต้องเป็นคุณวิโรจน์
อ่า
ต้องเป็นคุณวิโรจน์คือเขาสร้างนะครับสถานะอะไรบางอย่างของเขาได้อย่างชัดเจนเขาเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเขาอยู่ในบทบาทไหนเนี่ยมันมีฟังก์ชันในระบบการเมืองที่มากกว่าการเป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม อืมค่ะคือถ้าอ่านเกมจากทางก้าวไกลคือเขาจะมองว่าแทบจะไม่สนใจอะไรที่อยู่กระทบเข้ามาในช่วงรายรอบแบบนี้เลยถูกไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็เดินเดินเดินหน้าไปนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นผมคิดว่าเพราะว่าเขาก็คือถ้าดูแล้วเขาได้เปรียบถ้าได้เป็นรัฐบาลมันก็โอเคมันก็เกินความคาดหมายถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ยังได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนและที่สำคัญมันจะทำให้เกิดการแยกมิตรแยกศัตรูกันอย่างชัดเจน
อืม ค่ะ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 ท้ายที่สุดอาจารย์คิดว่า
นะครับ
ประธานสภา ทางออกเรื่องนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหน
คือผมคิดว่าให้มันง่ายทำการเมืองให้ตรงไปตรงมาทำการเมืองให้ยืนอยู่บนหลักการนะครับอย่างที่คุณภูมิธรรมและคุณนะครับคุณหมอชลน่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคได้สร้างหลักการเอาไว้แล้วก็สังคมเชื่ออย่างนั้นไปแล้วอะฮะทำอย่างนี้ให้มันง่ายนะครับถ้า
ค่ะ
นะครับได้ก้าวไกลและพิธาไปไม่ได้มันเป็นโอกาสอยู่แล้วของพรรคเพื่อไทยคือความชอบธรรมอยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยนะครับมันเป็นหลักการมันเป็นนะครับความตรงไปตรงมาประชาชนก็อยากจะเห็นแบบนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลดีต่อพรรคก้าวไกลและพรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็จะได้เห็นว่าเนี่ยเขาก็มีความจริงใจยอมรับทุกอย่างแล้วก็ถ้าเขาได้อำนาจได้เป็นรัฐนายกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาจากการที่ใช้วิธีการแบบเดิมนะเขาใช้วิธีการที่ตรงไปตรงมาครับ
อืม อืมอืมค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ